ลังสาดไมค์ไทสันชนกับนิลเจมส์บอนด์ไมค์ไทสันชนกับนิลเจมส์บอนด์
อาคูตุตายเดินพันลานนิลเจมส์บอนด์นายวิรัตโรงจระเข้
เดินทางมาถึงกัวกู
ก้ามาก้อนแรกคือนิลเจมส์บอนด์กับ
ประวัติศาสตร์กับ ชนกันลานสี่เส้นกับกูนี้ชนกันลานสี่เส้น
นายวิรัตการโรงจระเข้ เดิมพันเก้าเจ็ดแสนกับหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ครับนี่คือนิลเจมส์บอนด์กับนิลเจมส์บอนด์กับ
ก้ามาก้อนนิลเจมส์บอนด์นายวิรัตการโรงจระเข้กับ
นายวิรัตโพรงจระเข้กับ
ลังสาดไมค์ไทสันนายกีก็เส้นติดตามมาเลยครับ
นินเจมส์บอนด์กับนิลเจมส์บอนด์กับนายวิรัต
ว่าจะนาขึ้นมาไว้ตน
โพรงจระเข้นะคู่นี้เดิมพันควายหลายเจ็ดเส้น
ที่นึกแสน เป็นรางวัลจากการกำนันอนันต์ดานสกุล
ช่องควายหนึ่งล้านสี่แสน เดิมพันเยอะนะคู่นี้จ่ายคนไล่คนนำกับช่องควายรวมล้านสี่แสนกับล้านสี่แสน ยังมีเมื่อหนอกันอีกดังฮะ
จากโคเชตังกับการนั่ง
กับลังสาดไมค์ไทสันวิ่งเข้าทั้งเวเลยครับนี่คือลังสาดไมค์ไทสันจากเข้าวิเศษครับ ลังสาดไมค์ไทสันกับไมค์ไทสัน เป็นครูแว่งผีครูประวัติศาสตร์นะครับครูประวัติศาสตร์ครับ มีเดิมพันกับแล้วเมื่อน้องเมื่อในกันนี้ รวมแล้วเป็นลานครับ ดำกับข้าวกับดำกับข้าว ตลาดรุ่นตลาดรั่วกับว่าอยู่ควายดำครับไอ้ควายดำเป็นโตข้าวตัวนี้ครับ เป็นรองนะครับลังสาดไมค์ไทสันเป็นรองสิบเก้า หน้าที่ระทึกใจนะครับหน้าที่ระทึกใจ
ย่อยเร็วแม่ ตุ้งยาวกับย่อยกันนะวะ
นิลเจมส์บอนด์กำลังสาดไมค์ไทสันครับ เวกพิเศษกับเวกพิเศษ นี่ไอ้ลังสาดก็ไม่กลัวไอ้ข้าวกับข้าวกับดำอะไรกัน ข้าวกับดำนี่นี่นี่ตัวรองตะมันครับรองอีดุยนะครับคนนี้สู้ที่ครับ เบอร์ไปเบอร์มาบางจวงกันดำเป็นตอนที่เก้า นี่
ราคาดี
ครับกองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์ทางสองฝ่ายครับ นี่อาจเข้าไปควายดำ ข้าวคือลังสาดไมค์ไทสันดำคือนิลเจมส์บอนด์กับ
ข้างขึ้นลงกลาง
นี่ นี่
ใหญ่เลยแล้ว คนนี้ตายแล้ว
นี่คือกูเอกพิเศษกับกูเอกพิเศษประจำวันประจำรอบประจำเดือนกอง สนามนะครับกองสนามบันทองโพ
ข้าสุดท้ายกัน ข้าสุดท้ายกัน
ไอ้ดามัดเข้าไป นี่ไอ้ก้าวโตขึ้นไอ้ก้าวโตมา นี่กองเชียร์เอเดียกับข้าวทำ
ไปดู
ไปแล้วสองนาทีกับไปแล้วสองนาที
เป็นที่ร้าน
เอ้ พ่ายแล้วสี่นาทีในสังเวียนพ่ายแล้วสี่นาทีนี่ กูเอกพิเศษกับกูเอกพิเศษ
คุณทองเรามันเลยสิบแปดสิบเจ็ดเนี่ย การรอบคุณมาคอย
ไฟดำไฟล่างแต่มีปลายยอดนี่มีปลายยอดไปไป นี่ไอ้ข้าว
ก็ทำโทษเข้าสู่
ข้าวเวียงมานัดนัดเหมือนกัน
ข้าวตัวมาจอด
นี่ เอ้ยดำได้ ก้าวตาหน่อย นี่ นี่ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำก็บอกกลางดี
ไม่กล้าอร่อยไม่กล้า แพ้ต่อสิแพ้
ดำตอดไปหลัง นี่ นี่ไปหลัง ดำไปหลัง
สี่ต่อสี่ สี่ต่อสี่ สี่ต่อไป
ดำไปหลังนี่
สี่ต่อสี่ สี่ต่อสี่
ไปดำไม่เอา
ไปเลย ไปเลยต่อไปเลย
ไม่ยอมเอาครับไม่ยอมสู้เลยอ่ะนิลเจมส์บอนด์ไม่เอาเลยอ่ะ
ไปเลยต่อเลย ไปเลยต่อไปเลย
ไปปันรอยแล้ว
ไปเลยต่อไปเลย ไปเลยต่อ
เฮ้ยกับเก้าอี้ กองเชียร์กองเชียร์จะเข้าเซตครับกองเชียร์จะเข้าเซต ซาใจกับซาใจ เจ็ดนาทีกับเจ็ดนาที ลังสาดกับลังสาดไมค์ไทสันกับลังสาดไมค์ไทสันเป็นก้อยชนะ
เรื่องขึ้นมาวันนี้นะครับ จากการกำนันอนันต์ดานสกุล วันที่สองวัวดีแล้วกับไม่แพ้
ให้วันเลยตั้งใจเรื่อง
มีวัวดี นี่คือลาน
มันเอาเอาเลยข้าวเล่นข้าวเล่นข้าวเนื้อเต็มที่เลยครับข้าวเนื้อเต็มที่
ข้าวดีสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงวัวชนขณะนี้แคลเซียมชนิดผงร้อยเปอร์เซ็นต์สรรพคุณบำรุงกระดูกบำรุงเข้าบำรุงเล็บบำรุงฟัน แคลเซียมมีความจำเป็นสำหรับสัตว์ที่มีกระดูกทุกชนิดโดยเฉพาะวัวชนเพื่อกระดูกที่แข็งแรงเมื่อได้กินตั้งแต่อายุยังน้อยจะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกได้ยาวนานถ้าได้กินกับไข่ไก่จะมีคุณค่ามากขึ้นเพราะไข่ไก่มีวิตามินหลายชนิด โดยเฉพาะวิตามินดีซึ่งจะช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้ากระดูกได้รวดเร็วขึ้น